วิดีโอนี้ก็ตามคำขอเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่อ้อมก็มีวิธีแก้ไขปัญหาปกคอเสื้ออ่อนแบบนี้นะคะ เมื่อเวลาพับคอเสื้อก็จะไม่ตั้งแบบนี้นะคะ วันนี้พี่อ้อมมีวิธีแก้ไขปัญหาแบบง่ายๆมาแนะนำเลยค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะตัวช่วยของพี่อ้อมนะคะ นั่นก็คือเทียนไขนั่นเองนะคะพี่อ้อมแนะนำให้ใช้เป็นสีขาวนะคะ เพราะว่าถ้าใช้เป็นเทียนไขสีเหลืองนะคะ สีก็จะติดกับเสื้อผ้าของเราได้ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ซึ่งวิธีการทำง่ายมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็แกะกระดุมออกก่อนนะคะ เราจะถูเทียนไปที่ด้านหลังของปกคอเสื้อค่ะ ด้านหน้าเราจะไม่ถูนะคะ นี่ค่ะ เราจะถูไปด้านหลังแบบนี้เลย ตัวนี้ก็ตอบคำถามของน้องๆที่ถามเข้ามานะคะ พอดีคอเสื้อของน้องเขานิ่มเกินไปค่ะ ดังนั้นนะคะ เราก็จะใช้เทียนไขนะคะ ถูตั้งแต่ส่วนนี้ขึ้นมาถึงด้านบนเลยนะคะ ถูให้ทั่วบริเวณเลยค่ะ นี่นะคะ ถูให้ทั่วแบบนี้เลย ปกคอเสื้อ1ตัวพี่อ้อมจะใช้เทียนไข1เล่มเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็ถูไปเรื่อยๆแบบนี้เลย ซึ่งวิธีนี้นะคะจะทำให้เนื้อผ้าเราแข็งขึ้นนะคะ ซึ่งวิธีนี้นะคะก็สามารถใช้ได้กับกระโปรงนักเรียนด้วยนะคะ เพื่อเป็นการอัดกีบให้กีบกระโปรงแข็งแล้วก็อยู่ตัวค่ะ ซึ่งวิธีการทำพี่อ้อมก็ได้สอนไว้ในช่อง YouTube ของป้อม ชาแนล แล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถเข้าไปรับชมได้เลยค่ะ นี่นะคะ เมื่อเราถูไปนะคะ เราก็จะเจอกับเนื้อเทียนแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ รอบแรกนะคะ เราก็จะทำการใช้เตารีดนะคะ โดยพี่อ้อมจะใช้ไฟอ่อนๆเท่านั้นนะคะ ถูทับไป1รอบค่ะ เพื่อให้ตัวเทียนละลายเข้าไปกับเนื้อผ้านะคะ นี่ค่ะ เราก็ถูไปเพื่อให้ตัวเนื้อเทียนนะคะ ซึมเข้าไปในเนื้อผ้าค่ะ เสร็จแล้วนะคะพี่อ้อมจะทำการถูซ้ำอีกค่ะ ซึ่งวิธีนี้นะคะ คุณผู้ชมไม่ต้องกังวลว่าเราจะแพ้หรือว่าจะคันเลยนะคะ เพราะว่าส่วนนี้จะอยู่ด้านหลังค่ะ ซึ่งจะไม่สัมผัสกับตัวของเรานะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ทำการรีดทับไปอีก1รอบค่ะ รีดเพื่อให้เทียนละลายนะคะ เราจะไม่ใช้ไฟแรงนะคะ ถ้าใช้ไฟแรงเนื้อผ้าของเราจะเหลืองได้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ถูไปอีก1รอบเลย ซึ่งเสื้อ1ตัวนะคะ พี่อ้อมจะใช้เทียน1เล่มเลยนะคะ เราก็ถูไปให้หมดเลย นี่ค่ะ เมื่อเราถูจนเทียนหมดแบบนี้แล้วนะคะ เราก็รีดทับไปอีก1รอบค่ะ นี่นะคะ เราก็รีดไปให้ตัวเทียนละลายแบบนี้เลย เสร็จแล้วเดี๋ยวเรารอให้ผ้าเราเย็นสักครู่นะคะ ให้ตัวเทียนแข็งตัวก่อนค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราทิ้งไว้จนผ้าเย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่อ้อมจะพับให้ดูเลยค่ะ เดี๋ยวจะติดกระดุมให้ดูเลยนะคะ นี่นะคะ คอเสื้อของเราก็แข็งขึ้นจริงๆเลยนะคะ ซึ่งวิธีนี้พี่อ้อมรับรองผลได้ 100% เลยนะคะ ว่าคอเสื้อของเราแข็งจริงๆค่ะ และวิธีนี้ก็ใช้ได้ผลจริงๆเลยนะคะ สรุปนะคะ วิธีที่ทำให้คอเสื้อของเราแข็งขึ้นนะคะ เพียงแค่เราใช้เทียนไขเท่านั้นเองนะคะ ถ้าผ้าเป็นสีขาวพี่อ้อมก็แนะนำให้เป็นเทียนไขสีขาวนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการรีดทับค่ะ โดยเราจะถูเทียนทั้งหมด 3 รอบนะคะ ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆเลยค่ะ คุณผู้ชมก็ลองนำไปทำดูนะคะสำหรับวิดีโอหน้าพี่อ้อมจะแก้ปัญหาอะไรนั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมลองติดตามดูนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ